ร่วมกับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปตรวจสอบโรงงานที่ผู้ต้องหาสั่งซื้อไซยาไนด์มาใช้ในการก่อเหตุ
บิ๊กโจ๊กเป็น คนทำคดีเกี่ยวแอมไซยาไนด์นะคะทุกคน
แล้วจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการขายให้กับผู้ซื้อไปมากกว่า หนึ่งร้อยคน
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ทางบิ๊กโจ๊กระบุก่อนการเข้าประชุมนะคะ บอกว่าไซยาไนด์ที่หลุดออกไปนอกระบบ ตรงโรงงานต้องชี้แจงเอกสารรายละเอียดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า
จะโหดร้ายได้ขนาดนี้
ทั้งบริษัทผลิต โรงงานที่นำเข้า วัตถุประสงค์ของการนำเข้าและการนำไปใช้ และการครอบครองไซยาไนด์รวมถึงข้อกำหนดต่างๆ เพื่อตรวจสอบดูว่าเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานมีความบกพร่องด้วยไหม ถ้าพบว่าการที่ไซยาไนด์หลุดรอดออกไปจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐ ตรงนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะมีความผิดด้วย เช่นเดียวกับเรื่องของปืนหาย ที่ทางผู้กำกับการของสถานีตำรวจนั้นก็จะต้องได้รับโทษตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ในฐานะของผู้บังคับบัญชา ขณะที่เรื่องของนอมินีที่มีชื่อบนกล่องพัสดุว่าเป็นคนสั่งซื้อไซยาไนด์ให้กับแอม
รองโจ๊ก เชื่อฝีมือ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเอาไว้หมดแล้ว แต่ขอยังไม่ให้ข้อมูลรายละเอียด ในสำนวนเรื่องคำให้การ เพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญในสำนวน
ร้ายแรงเนาะ
เบื้องต้นยอมรับนะคะว่าแอมเป็นคนสั่งให้นอมินีคนนี้
ฆ่าล้างหนี้
ซึ่งมีชื่อปรากฏเป็นรายชื่อบนกล่อง เบื้องต้นนอมินีคนนี้ยังไม่พบว่าเข้าข่ายความผิด เพราะว่าทำไปโดยไม่รู้ว่าแอมจะนำไซยาไนด์ไปใช้ในการก่อเหตุ
ฆ่าล้างหนี้ทุกราย
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับใครนะคะ
จิตใจโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย
แต่บิ๊กโจ๊กยอมรับว่าในช่วง สี่ วันที่ผ่านมาคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก ทั้งการขยายผลในทางคดี แล้วก็คาดว่าภายในวันสองวันนี้ก็จะมีความชัดเจนด้วย ว่าจะมีใครเกี่ยวข้องกับการร่วมฆ่าไหม ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมจะเรียกบุคลากรทางการแพทย์มาสอบปากคำในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้วย เพื่อขอความเห็นภาพรวมของคดีที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ และการใช้สารไซยาไนด์ทั้งหมด ก็จะเป็นการนัดมาที่สโมสรตำรวจค่ะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีกรณีของคุณทรายนะคะ คุณทรายเสียชีวิตในพื้นที่ของสน.ทองหล่อ ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าวันอังคารจะทำการสอบปากคำแพทย์นิติเวชเพื่อประกอบสำนวนคดี หลังจากนั้นคาดว่าจะสามารถออกหมายจับแอมได้
ของทองหล่อเขาจะสอบในวันอังคาร นะเพราะเขาเพราะว่าหมอจะมาวันอังคารนะเขาน่าจะออกหมายจับในวันอังคารนะฮะพรุ่งนี้ภาพรวมภาพรวมภาพรวมวันนี้หลักฐานต่างมันก็แน่นหนาหมดแล้วแหละหมอเราก็สอบไปหมดแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเพราะผู้เชี่ยวชาญเพราะผู้เชี่ยวชาญต้องขึ้นศาล นะครับนะเขาต้องไปให้การในศาลด้วย
เชื่อฝีมือ
ไม่ไม่ไม่ได้ตาลปัตรนะคือ
เชื่อฝีมือรองโจ๊กค่ะว่า
คือวันนี้การการทำงานเนี่ยเราต้องให้เขาเอ่อได้มีโอกาสได้แสดงออกนะได้มีโอกาสได้ดำเนินการอันนี้เขาต้องการถ้าเราไม่ได้ไปบีบบังคับเขานะครับอันนี้ไม่ใช่การถูกหลอกเพราะว่า
ทำ ได้ เรา คนประชาชนเชื่อใจ
ผมก็บอกไปแล้วว่า เราจะไม่รอตรงนี้นะครับ